สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสะสังคโหอนาคุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมาจริยาจะยาตากานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจฉปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจะอัสสันตุทิจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสามนานันจะทัสสนังกาเรนะธัมมัสสะกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมหมาจริยัญจะอริยสัจจานัทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธะ โสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปะนีตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปะนีตังยทัชคาสักยมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสัมมาทิมานันตาริกัญญามาหุสัมมาทินาเตนะสัมโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิธัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนัสสาทันเทนะนิกามิโนโคตามัสสะสนังหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะ รัฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายาทายัมภาทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปัชชาอัตตทันตสะโปสัสสานิจังสัญญตจาริโนเนวเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปัสสะจันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชาณตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเตเอถะทุมเหมาอนุสเวนามาปารัมมาปารายมาอิติกิรายมาปิตากสัมปะ ทาเนนามาตกะเหตุมานายะคาเหนามาอาการิ รปาริวิตเกนามาทิฏฐินิชานักขันติยามาภพารูปตายามา สามโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตตนาวะ ชาเนยยาถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสัมมาทินนะ อหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาถายาธาตุมเหอัตตนาวาชาเนยยาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสัมมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเห อุปสัมปัชชะวิหะเรย วิหะเรยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปาณิยติชีวิตามะปะมายุงชรูปานิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกายิราถาสุขาวหานิ อุปาณิยติชีวิตามะปะมายังชรูปานิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโรกามิสังปะชาเหสันติเปโคโยธากายเยนะสังยโมวาจายาอุทาเจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวามาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพินติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพินติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพินติทุเขเอสามะโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกัฏฐานาเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันหยะอปัณณกัง พาหุงเวสรนังยันติปปภาตานิวนานิจะอารามารุขเจตยานิมนุสาพยตชิตา เอตังโคสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยัญจะอัตถังคิกังทุกขุปะสมะคามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติสาธุ